เป็นกล้องเก่าๆอ่ะ กล้องส่องทางไกลก็มาจ้า อันนี้ 1,800 นะคะเฮ้ยลองดู โมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ อย่างตัวนี้1,000 เดียวตัวนี้1,000 เดียว ลายดอกไม้น่ารัก โลละ350เนี่ยเยอะมากค่ะ 1.8 กิโล เป้นะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง I GO ON นะคะ วันนี้พิมจะพาทุกคนมาเดินเล่นนะคะ ที่โกดังมือสองสินค้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ชื่อว่า Nakayama Japan นะคะ อันนี้เป็นสาขารามอินทรานะคะ เดินทางง่ายๆมาทางเส้นรามอินทราเลย แล้วก็ปักหมุดที่ Google Map นะคะว่า Nakayama Japan สาขารามอินทรานะคะ เดินทางง่ายมีที่จอดรถกว้างขวางสบายมากนะคะ ร้านนี้นะคะจะเปิดทำการนะคะเวลาประมาณ 11 โมงเช้าจนถึงประมาณ 3 ทุ่มเปิดทุกวันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเดินข้างในกันดีกว่าทุกคน ข้างในมีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันค่ะ ไปค่ะ นี่คือหน้าร้านนะคะ นะคะ ทางหน้าร้านนี่เขาก็มีแบบจักรยานเต็มหน้าร้านเลยนะคะ นี่ แล้วก็ด้านในก็เป็นโกดัง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เข้ามาก็จะเป็นแบบ หลายอย่างเลย มีกระโปรงกระเป๋า ด้านหลังนู้นมีแบบ โมเดลซามูไรญี่ปุ่นด้วย เนี่ยของกระจุกกระจิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ นะ เป็นของเก่าๆ อันนี้ก็จะเป็นมีด มีมีด มีกรรไกร 250นะ มีกรรไกร กรรไกรเก่าๆอะไรเงี้ย 200 กว่าบาทนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า เขาก็จะคละวางกันนะ มีร่ม แต่ไม่รู้ราคา คือบางอันเขาเขียนราคา บางอันเขาไม่ได้เขียนราคาเนาะ ก็อาจจะต้องเหมือนเดินถามร่มนะคะ ร่มมือสอง แต่ร่มสภาพดีมากเลยนะทุกคนดูดิ แก้ว ชาม กาน้ำชาก็มีนะคะ อย่างนี้ก็เนี่ยอันเนี้ย แก้วอย่างนี้ก็150แต่ถ้าเป็นเซตแบบนี้ 780คือมีหลายราคา แจกงแจกัน 400 อันนี้นะคะ 300 หมวกก็มีนะคะ นี่ อย่างใบนี้ 150 หมวกแก๊ป นี่ร้านเขามีเปียโนด้วยนะคะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ดูสิ 65,000 บาท แต่ว่าห้ามเล่น ห้ามรอ <laughs> อ้าว แล้วจะซื้อยังไงอะ นี่มีแบบเก้าอี้นี่นะคะ อันนี้ 1,100 บาท แบบนั้น 600 เก้าอี้เด็ก 150 300นี่เป็นโซนกระเป๋าตังค์นะคะ
เท่าไหร่
แล้วแต่ราคาไง อย่างใบนี้100มีหลายแบบมีหลายแบบ อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกแบบ ตุ๊กตาโมเดลทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนิดนึงดีกว่า นี่โอ้ นี่ก็เป็นพวกหุ่นยนต์น่ะ เป็นโมเดล ตัวนี้ 1,000แต่ตัวใหญ่อยู่นะ1,000อันนี้ก็1,000เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ไซส์เนาะอาจจะ นี่แต่ถ้าเป็นไซส์เล็กอย่างเงี้ยไอตัวแดงๆเนี่ย150เฮ้ยน่ารักอ่ะดี คือมีหลายตัวด้วยนะ มีหลายตัวเลย อันนี้เป็นโมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะแต่ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่ได้เซียนการ์ตูนญี่ปุ่นเท่าไหร่แต่น่ารักอ่ะ เนี่ยตัวเล็กๆจิ๋วๆก็มี หลายราคานะคะ100ถึง300กว่าบาทก็มีประมาณนั้น150 200อะไรเงี้ยอันนี้350อันนี้ที่รองแก้วมั้ง เป็นเซตนะคะ250ประมาณ200ถึง300บาท แต่มีแพงก็ตัวเนี้ย800อันนี้พวก รูปปั้นไม้ 3,000แล้วแต่ราคามี1,000กว่าบาทอย่างนี้1,000กว่าบาทตัวนี้นะคะ ใครแบบอยากได้ของแต่งบ้านก็ที่นี่ก็เยอะอยู่นะ โหเพียบเลยอะของเยอะมาก อันนี้เป็นโซนกระเป๋าผู้หญิงนะคะ วิบวับมากเลยอันนี้450นะคะเป็นแบบเป็นครัช อันนี้ก็เป็นครัชยาวๆนะคะ450ลายน่ารักดีนะ สีขาวนี่นะคะ350ใบนี้นะคะ550บาทก็น่ารักดีสีดำ เป็นแบบ มีกระเป๋ากล้องด้วยกระเป๋ากล้องหรือเปล่าอ่ะ ยี่ห้อ Audio Technica แต่ไม่ได้มีราคาแปะไว้นะคะ น่ารักดีอันนี้ก็จะเป็นซอยเกี่ยวกับแจกันแก้วนี่อุ้ยแจกันน่ารักนะ400กว่าบาท800กว่าบาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดกาแฟ แต่เขาขายแบบเป็นโลอะโลละ350ชั่งกิโลนะจ๊ะ นี่แต่น่ารักมากเลยอะดูดิ เป็นเซ็ตแก้วกาแฟนะคะชั่งกิโลไปนาฬิกาเก่าๆอันนี้2,800นะคะเรือนนี้ 2,000 กว่าบาท อันนี้เป็นโซนเกี่ยวกับแบบรถเข็นเด็กนะคะ มีแบบที่นั่งในรถของเด็กอะ เรียกไม่เป็น <laughs> นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยนะคะเพียบเลยทุกคนดูดิ เป็นแบบ รถเข็นเด็กน้อยนะคะ โซนรถเข็นเขาไม่มีราคาแปะเหมือนถ้าสนใจก็หยิบไปถามเขานะคะ มีแบบวีลแชร์คนแก่ก็มีนะอ่างอาบน้ำเด็กอะไรเงี้ย <laughs> เยอะมากนะคะเข็มขัดมือสองก็มีเนาะ แต่ว่าไม่มีราคา เนี่ยมีหลายแบบเลย แว่นตรงแว่นตาก็มีนะจ๊ะ กระจกไม้อันนี้ 350 บาทนี้นะคะ อย่างอันใหญ่นี้หน่อยก็ 1,500 นี่มีกีตาร์ขายด้วย มีทั้งกีตาร์คลาสสิก กีตาร์โปร่งก็มีนะคะ โอ้แต่ต้องเหมือนเอาไปซ่อมแซมนิดหน่อย เพราะว่าบางอาจจะเก่ามากๆ เนี่ยสายขาดไปแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างตัวเนี้ย 2,000 เป็นกีตาร์คลาสสิก ต้องไปซ่อมหน่อยทำความสะอาดหน่อย อย่างตัวนี้1,000 เดียว ตัวนี้1,000 เดียว เป็นภาษาจีนเหรอ ยี่ห้อจีนมั้งนี่มีอิเล็กโทรนด้วยนะ 12,000 บาทนะคะ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า กลองก็มาจ้า กลองชุดยี่ห้อยามาฮ่านะคะ ทั้งชุดราคา 18,500 บาท เฮ้ยนี่มีกระเป๋านักเรียนญี่ปุ่น น่ารัก เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแบนๆที่เด็กนักเรียนญี่ปุ่นเขาใช้อ่ะ ใบนี้600 บาทนะคะ สีแดง น่ารัก มีสีดำด้วย พวงกุญแจยังอยู่ติดอยู่เลย <laughs> สีเขียวก็มีนะคะ น่ารัก นี่ก็จะเป็นแก๊งพวกของเล่นเด็กนะคะ รถตุ๊กตา เขาก็จะวางกันใส่ลังแบบนี้แล้วก็คุยเอา นะคะ เพียบเลย เยอะมาก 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 อันนี้จะเป็นพวกกระเป๋าเอกสารกระเป๋าเดินทาง สวยนะ เนี่ย ใบสีแดง แต่เขาเขียนว่า กระเป๋าโลละ350น่าจะชั่งกิโล แต่ใบหนึ่งมันก็หนักอยู่อะหลายโลอะ แต่สวย เนี่ยมีแบบไซส์เล็กๆก็มีนะคะ ก็คงชั่งกิโลขาย โลละ350ผสมผสมกันได้เนี่ย มีหลายแบบ มีใบเล็กใบใหญ่ อุ้ยใบนี้สีน่ารัก อันนี้เป็นโซนหม้อ แต่มันเป็นแบบหม้อใหม่หม้อเก่าก็มีนะ อันนี้หม้อใหม่คิดโลละ350เป็นแบบแกะกล่องยังไม่เคยใช้นะคะ เพียบเลยมีหลายแบบเลยอะว่าถ้าเป็นหม้อที่ใช้แล้วมือสอง ก็จะขายโลละ250ถึง450นะคะ นี่มีหลายแบบ ทำกับข้าวกันหน่อยจ้า เครื่องครัวนะคะ เครื่องครัว กระติกเก็บความเย็นเก็บความร้อนก็มีนะคะ อย่างอันนี้100 บาท เนี่ยพวกกระติกเก็บความร้อนความเย็นน่ะมีหมดเลยมีครบเลยนะ มีหลายแบบด้วยดูดิ อันนี้เป็นโซนแบบว่าผ้านวมผ้าปูที่นอนนะคะ ก็กองพะเนินขึ้นมาเยอะอยู่ ผ้าห่มผ้านวมโลละ250ล็อกรองเท้า หลายแบบนะคะ น่าจะไม่เท่ากันนะ น่าจะคิดเป็นคู่ๆ ใครที่แบบชอบช้อปปิ้งของมือสองนี่คือมาที่นี่คือสะใจมากนะคะร่มน่ารักอ่ะ คือราคามันไม่เท่ากันอ่ะ มี100ถึง500 บาทนะคะ ลายดอกไม้น่ารักจัง เป็นแบบเท่ๆ เลิศอ่ะ ดูดิ นี่ลายน่ารักดอกไม้ เฮ้ย สวยจริงอ่ะดูสิมีกล้องด้วยทุกคนมาดูสิเป็นกล้องเก่าๆอ่ะ อันนี้ Pentax กล้องส่องทางไกลก็มาจ้าอันนี้ 1,800 นะคะเฮ้ยลองดิ ไม่เห็นเห็นอะไรเลยอ่ะ นี่ กล้อง Handycam เปิดได้ด้วยอ่ะแต่ใช้ได้ป่าวะของโซนี่นะคะนอกจากกล้องนะคะขาตั้งกล้องก็มีนะคะ นี่ แต่ว่าบางอันก็พังแล้วต้องเช็คเอาอย่างอันเนี้ย600 บาท อันเล็กๆอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่าบางทีมันแบบพังบ้างบางอันก็เช็คเอา อันนี้ก็จะเป็นโซนหลัง ของโกดังนะคะก็จะมีแบบพวกโต๊ะตู้ของชิ้นใหญ่ๆ 1,550 เป็นไม้นะคะ คือมีเยอะมากๆเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์อย่างตู้ไม้ตู้เนี้ย จาก 14,800 บาทลดเหลือ 9,000 แต่ตู้ใหญ่เลยนะตู้ไม้แบบใหญ่ๆเลยอันนี้ตู้ไม้ 7,000 บาทนะคะใหญ่มากมีเกะด้านล่างเปิดให้ดูได้ไหมอ่ะ โอ้คือไว้ใส่อะไรอ่ะ ใส่รองเท้าอย่างงี้หรอแต่ว่าวัสดุแลดีเลยนะคะลื่นสวยตู้พวกนี้ก็จะแบบตู้ใหญ่หน่อยนะคะมีกระจกส่วนใหญ่ก็จะประมาณ10,000 กว่าบาทในด้านหลังก็จะเป็นพวกเก้าอี้ก็จะมีนะคะอย่างนี้เก้าอี้ 2,500 เป็นเก้าอี้ไม้เก้าอี้แบบโซฟาก็มีนะคะ โต๊ะโอ้โหเพียบ อย่างโต๊ะอันนี้ 3,900 เนี่ยอันใหญ่นะอันบนเนี่ยนะ แต่ถ้าเป็นโต๊ะเตี้ยๆเป็นอย่างเงี้ย 4,500 แต่ใหญ่ แล้วข้างหลังนู่นยังไม่จบนะมีไปถึงนู่นอีกเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยเก้าอี้กินข้าวเด็กน้อยนะคะ เป็นไม้อย่างนี้ 1,500 ตู้เยอะมาก คือเป็นแบบโซนเฟอร์นิเจอร์เยอะๆเลยนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ตู้ใหญ่ๆหน่อยก็จะแบบ10,000 กว่าบาททั้งนั้นเลยนะคะมีแบบดาบซามูไรจ้า ถือไม่เป็นอีก อุ้ยจริงจังจริงจังเป็นแบบซามูไรไปอีกจ้า เราได้กระเป๋ามานิดนึง อันนี้เป้อะไรไม่รู้อะเป๋าจุกจิกจุกจิกนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้กองนี้คือรวมกันโลละ350เดี๋ยวเราไปชั่งกันว่าได้กี่โลนะคะกระเป๋าเยอะมากทุกคน
630 บาท
630 บาท 1.8 กิโลมันหนักที่ไอ้ตรงนี้แน่เลยเนาะ
ใช่หนูหนักไปนี่แหละ
อันใหญ่เนาะ เป้หนักสุด สรุปได้แต่กระเป๋า จบไปแล้วนะคะกับการมาเดินเล่นโกดังมือสองญี่ปุ่นร้านนากายามะนะคะสาขารามอินทรานะทุกคนคือเขามีสาขาราชพฤกษ์ด้วยมั้งไม่แน่ใจนะคะลอง search ดูก็ง่ายๆเลย search คำว่านากายามะ Japan รามอินทราก็ขึ้นที่จอดรถง่ายดายนะคะโอเคก็พาทุกคนมาช้อปปิ้งเล่นง่ายๆนะคะยังไงรอติดตามคลิปหน้าเลยนะคะว่าพิมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง igoon ในพิมพ์ด้วยนะคะกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ